แม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วชวนทำเมนู เต้าหู้ไข่ผัดพริกไทยอ่อน วัตถุดิบก็จะมีพริกชี้ฟ้า สิบสอง กรัม พริกไทยอ่อน ยี่สิบห้า กรัม ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ห้า กรัม กระเทียมสับ สามสิบ กรัม เต้าหู้ไข่ หก หลอด มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะรอน้ำมันร้อน จากนั้นเทเต้าหู้ไข่ลงไปทอด เวลาทอดค่อยๆกลับ ระวังเต้าหู้ไข่แตก ทอดเต้าหู้ไข่ให้มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลเหลือง ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ต่อไปเรามาผัดพริกไทยอ่อนกันค่ะ เริ่มจากเทน้ำมัน ใส่กระเทียมสับ ผัดให้จนเหลืองหอม ระวังไหม้ ตามด้วยพริกไทยอ่อน ใส่เต้าหู้ไข่ทอด ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ซอสปรุงรส ผัดอย่างเบามือ ใส่พริกชี้ฟ้า ปิดไฟยกออกจากเตา เต้าหู้ผัดพริกไทยอ่อนพร้อมรับประทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ